เขาเป็นผู้เลือกเรา เพราะฉะนั้นเขาเลือกเราแล้วเราก็ต้องกระทำ ถ้าเมื่อไรที่ประกอบพิธีกรรมไม่ปฏิบัติไม่ถือศีลทักเขารอดแต่เราไม่รอด
วิถี ศรีสรรค์ แห่งศรัทธา ชุมชนพื้นถิ่นและการตั้งรกรากของชนเผ่าผู้อพยพตลอดเส้นทางการศึกสงครามในอดีตก่อให้เกิดตำนานเรื่องราวและวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยความน่าหลงไหล ราชบุรีอดีตเมืองหน้าด่านสำคัญก่อให้เกิดชุมชนน้อยใหญ่สองฝั่งแม่น้ำแม่กลองมากมายที่ผลิดอกออกผลเป็นวัฒนธรรมผสมผสานเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แห่งวิถีของชนเผ่าถึง8ชาติพันธุ์ซึ่งชื่อเมืองยังได้สื่อความหมายเมืองกำเนิดแห่งปฐมบรมกษัตริย์ผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีได้อย่างสมบูรณ์เจ็ดเสมียนชุมชนโบราณอายุกว่า100 ปีในอำเภอโพธารามมีผู้คนอาศัยอยู่รวมกันอย่างอบอุ่นมายาวนานจนมีตำนานเล่าขานกันได้ไม่รู้จบความหลากหลายได้กลายเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมายที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยเฉพาะวิถีที่ผูกพันกับความเชื่อความศรัทธาและสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ
ตำบลเจ็ดเสมียนนะมีการอพยพมาถึง 4 ชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์แรกก็คือคนไทยพื้นถิ่น ชาติพันธุ์ที่ 2 คนไทยเชื้อสายลาว ชาติพันธุ์ที่ 3 ก็คือคนไทยเชื้อสายจีน ชาติพันธุ์สุดท้ายคือคนไทยเชื้อสายเขมร ซึ่งเป็นเขมรจากเมืองสุรินทร์
ชาวขแมร์ได้ตั้งรกรากและมีวิถีความเป็นอยู่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะความเชื่อความศรัทธาในอำนาจเหนือธรรมชาติที่สามารถปกปักรักษาเรียกขวัญให้หายจากอาการป่วยไข้ขจัดพยันตรายและพูดผีได้อย่างน่าอัศจรรย์จนเมื่อผู้สืบทอดเป็นชายจึงเรียกขานว่าหัวผีหรือหมอบ้านที่คอยปัดเป่าทุกโศกเบิกทางโชคลาภวาสนาให้แก่ผู้เคารพศรัทธาในชุมชนจนถึงทุกวันนี้
เราไม่ใช่เป็นผู้เลือก เขาเป็นผู้เลือกเรา เพราะฉะนั้นเขาเลือกเราแล้วเราก็ต้องกระทำต้องอนุรักษ์แล้วก็ทำให้ดีที่สุด
กล้วยตานีหรือกล้วยผี ที่บรรพบุรุษสร้างกุศโลบายเรียกขาน จากลักษณะพิเศษที่ยากจะหากล้วยชนิดอื่นใดบนโลกมาเทียบได้ กล้วยผีจึงถูกนำมาใช้ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหัวผี
เม
จะต้องทำพลีกรรมก่อนตัดต้นตานี เพื่อนำมาใช้ทำบายสีทั้งต้น
ข้าพเจ้าขอพี่กรรมตานีแม่ตานีอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วข้าพเจ้าขอต้นไปประกอบพิธี
เครื่องเซ่นไหว้บูชา สิ่งสำคัญที่สุดในการประกอบพิธีกรรม โดยเฉพาะจวมเปรีย บูชาพระพุทธ และจวมครูมะมอด จะต้องจัดเตรียมไว้ตามขนบและจารีตอย่างเคร่งครัด
ตัวใบสีมีทั้งหมด3แม่ซึ่งแต่ละองค์แม่ของใบสีจะประกอบด้วยกีบทั้งหมด7กีบเปรียบเสมือนเทือกเขาสัตบริพันธ์คีรีทั้ง7แล้วก็ห่มเปรียบเสมือนแม่น้ำนทีทั้ง7ลายล้อมอยู่ของตัวเขาพระสุเมรุแล้วก็จะมีแตงกวากล้วยน้ำว้าเป็นสายพันธุ์น้ำไทยประกอบเป็นเหมือนความอุดมสมบูรณ์ของป่าหิมพานต์ มีตัวแมงดาเปรียบเสมือนปลาอานนท์ที่หนุนเขาพระสุเมรุอยู่
เมื่อได้เวลา หัวผีจึงประกอบพิธีบายสี ก่อนพิธีกรรมรำมะมอดจะเริ่มขึ้น โดยท่วงท่าร่ายรำอันน่ายำเกรงของพิธีกรรมที่เรียกว่ารำมะมอด หรือ รำแม่มดนั่นเอง มะมอดสืบสายตรงส่งต่อจิตวิญญาณและพลังลี้ลับเหนือธรรมชาติกันมาหลายร้อยปี
นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ลูกหลานอยากจะกลับบ้านแล้วก็สำนึกรักบ้านเกิดตัวเองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตำบลเราควรจะรักษาแล้วก็อนุรักษ์สืบไปให้ยั่งยืนอย่างไรนั่นเองครับ
ปัจจุบันชาวขแมร์โบราณในชุมชนเจ็ดเสมียนยังคงสืบสานอัตลักษณ์และวิถีชีวิตไว้เป็นอย่างดีโดยความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณบรรพบุรุษยังคอยปกปักรักษาชุมชนแห่งนี้โดยมีหัวผีสืบสานพิธีกรรมรำมะมอดให้คงอยู่คู่ชุมชนซึ่งผู้คนต่างถิ่นและนักท่องเที่ยว สามารถมาสัมผัสประสบการณ์ได้ ทั้งในรูปแบบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เพื่อปัดเป่าเรียกขวัญ และรักษาอาการเจ็บป่วย เบิกทางโชคลาภวาสนา ตามความเชื่อความศรัทธา หรือในรูปแบบของกิจกรรมท่องเที่ยว ชมการแสดงจำลองพิธีกรรม เพื่อความรู้ความบันเทิงได้ตลอดทั้งปี
ที่นี่มีพร้อมให้ทุกคนได้สัมผัสและเสพศิลปะกับเราไปพร้อมกันนะครับ
ยินดีด้วยรอยยิ้มสู่ตำบลเจ็ดเสมียนนะครับ Welcome to เจ็ดเสมียนครับ
คุณค่าของอารยธรรมอยู่ที่การสืบทอด เพื่อคนทุกรุ่นได้รับรู้รากเหง้าและร่วมภาคภูมิใจ ในวิถีชุมชนของเรา ให้คงอยู่อย่างงดงามตลอดไป